เอาคือขอกราบสวัสดีครับผม ในวันนี้ผมก็มาอยู่ที่ทะเลนะครับ สวยใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็อยู่กับรายการ TreamGamerCH TV นะครับผม สวย เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆฮะ เห็นคนด้วยเขาใส่เกงในอยู่นะครับผม แป๊บนึง ก็ แล้วก็มีภูเขาเลยมากมาย ลมพัดเย็นสบายเลยครับอันนี้ก็อยู่ภาคใต้ ครับผม ผมก็ไปเล่นมาแล้ว มีแมงกะพรุนด้วยนะครับผม ก็ ผมเจอตอนเล่นน้ำใต้คลื่นอยู่ นี่ก็โอ้โหแมงกะพรุนมา เกือบโดน ครั้งแรกในชีวิตที่เห็น อยากเห็นแมงกะพรุนไหมครับผม ครับตอนนี้ร้อนจริงๆ ครับผมเดินอยู่ที่ทะเลทรายโอ้ย เดี๋ยวขอตัดคลิปไปดูแมงกะพรุนกันเลยนะครับบ๊ายบาย อุ้ยอุ้ยอุ้ย แต่มันเปียก ครับผมก็มาถึงแล้วที่ชายฝั่งทะเล เดี๋ยวแป๊บนึง ล้างรองเท้าแป๊บ นะครับผม นี่ก็ใหญ่มากๆอันนี้ก็คือแต้มนะครับโป่งน้ำอยู่ เดี๋ยวพาไปดูแมงกะพรุนแป๊บ ตรงไหนวะอ๋ออยู่ตรงนู้นนั่นไงพาดูใกล้ๆ แต้มมากล่องนี่ เนี่ยคลื่นเยอะตรงเนี้ย นี่ไงแมงกะพรุน นี่ครับแมงกะพรุน นี่เห็นป่ะฮะเห็นแมงกะพรุนไหม นี่แหละครับแมงกะพรุนของแท้ นะครับผม เดี๋ยวรอคุณแต้มกล่องน้ำก่อน เดี๋ยวขอตัดคลิปก่อนนะครับ ก็มีแมงกะพรุนหลายที่ครับ เมื่อกี้เราก็ดูตรงนู้นไปแล้ว ตรงนี้ก็มีครับแต่ตายไปแล้วนะครับอันนี้ก็คือคุณเตยครับ แล้วอันนี้ใครเขียนเนี่ย อะไรเนี่ย เอ้ย อ๋อ สำหรับวันนี้ก็ วันนี้ผมก็มาเที่ยวเป็นวันพิเศษพรุ่งนี้ผมก็ไปเที่ยวอีกแต่ไม่รู้ไปเที่ยวหาดอะไรครับนี่อันนี้ก็เป็นภาพลวงตา เดินมาดูภาพลวงตา เดี๋ยวไปดูคนฝรั่ง คนฝรั่ง ไหนวันนั้นน่ะ หัวโล้นนะครับ หัวโล้น ไหนวะ มองไม่ค่อยเห็นนะครับผม แล้วก็มีคนมากมายหลายอย่าง แดดส่องนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย